ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ผม DjCgCannonZ จาก Aqualize Wall นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft นะฮะในโปรเจกต์สั้นๆ เล็กๆนะฮะแต่รักฉันยาวนะครับผมนั่นก็คือบาสเกตบอลนะฮะคุโรโกะโนะบาสเกตบอลนั่นเอง
ทำไมต้องคูโรโกะ
คุโรโกะมาจากไหน
<laughs> นึกไม่ออกจะทำอะไร
คิโดะโนะมาสเกตบอล
คิโดะคิโดะคุมะโนะบาสเกตบอล
เอ๊ะมีกูด้วย
ไม่คิโดโนะ เดดพูลโนะคุมะบาสเกตบอล
เออเออนั่นแหละ เฮ้อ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 
เอาที่สบายใจ
มา มาครับ
เอาเต็มที่เลยแคนเอ้ยตองฝากอันนี้หน่อยเข็มทิศ
โอเคครับผมซึ่งวันนี้
ครับผม มีของอะไรจะฝากกรรมการไหมครับ
ผมขอฝาก เงินไว้ทั้งหมด
ฝากเอาไว้ในกายเธอ
โอเคหล่อมากหล่อมากเอาที่สบายใจ
พี่แคนพูดเลยครับ
ไม่มีอะไรละ
ขอโทษได้ปะ
<laughs> นึกไม่ออกจะเล่นอะไรมันเล่นไปหมดแล้ว
โอเค อธิบายสิอธิบาย
โอเคครับผมเอา
ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
มึงต้องอธิบายไม่ใช่เหรอคนคิด
เออ
อ้าว กู
กรรมการอธิบายสิครับ
เออ
ก็วันนี้นะเราจะมาแข่งบาสกันนะระหว่างDjCgCannonZ กับพี่หมาไซบีเรียนนะครับผม
ครับ
ว่าใครจะเป็นแชมป์กันนะใครจะโหดกว่ากันนะตอนนี้เราก็
เด็ดผูเด็
เฮ้ย
แบ่ง ทีมเรียบร้อยแล้วนะพี่แคนใส่ชุดเขียวนะแล้วก็พี่เอิร์กเราใส่ชุดสีอะไร
เทาแต่ดูไปดูมาเป็นสีดำละ
ม่วงๆเทาๆพี่แคนจะเอาฝั่งน้ำเงินหรือฝั่งแดง
ผมมาน้ำเงิน อันนู้นแดงไปเลยหัวก็ได้หัวก็บ่งบอกแย่แล้ว
อืมแดงก็ได้ เฮ้อ
โอเค มาจัมบอลฮะ
กินก่อนกินก่อนกินพร้อมกันก่อน
กินแอป
บนทอง
เปิลทองนะพี่
อย่าพึ่งครับใจเย็นครับ
3 2 1
อย่าพึ่งดิ
โอเคพร้อมละ
กระโดดแล้วกระโดด